ดูไฟแม่น้ำโขงวืดงามตัว
เบื่อแห้งเนาะ ตุบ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 ทาง
ไป ไป เดี๋ยว เฮ้ยฝนยังแห้งเลย มืดเลยเนาะ ฝนนี่ยังฮะ
อุ อุดรอุดรฝนตกแห้งครับ
หอดใสออก อีกร้อยห้าสิบกิโลถึง
มาหาลูกเทวดาครับผมอยู่หนองคายหนองคาย
หนองคาย ตกแห้งจนว่า
ฝนตกแห้งนี่พอสิกลับบ้านก่อนนะ พอสิกลับบ้านฝนตกแห้งไหม
แจ้งบ่มืดมืดหรือแจ้ง
อีกร้อยห้าสิบกิโลเมตรถึงหนองคาย
แสดงว่าตกแต่อยู่นี่
โอ้แห้งอยู่นะ
ฮะ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ โอ้อุดรอุดรอีกห้าสิบหกครับผมห้าสิบหกกิโลเมตร
ยังก็
หนองคายร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดโล
พี่จอย <laughs> พี่จอย แค่นี้แหละพอรถนะฝนแห้งนี่ละ
แห้งตำกาดเครื่องว่านแล้วนี่ปูนตกวัตถุน
พอเลยเว้ย เอาตก
หนองแสงครับผม โอเคครับผมรายงานข่าวให้ได้เบิ่งพี่น้องครับผม ทางไหนตกคือทางอุดรไหนเนาะครับเนาะ อุดรตกแรงครับผม เดินทางกะปลอดภัยทุกผู้ทุกท่านนะครับเด้อพี่น้องครับรถอยู่นั่น กีตาซานะครับผมหลุมกะหลายบางหมองครับผม ครับเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางปลอดภัยครับ ว้ายสิถึงแล้วตัวนี้ สะพานมิตรภาพไทยลาว กัมพูเจีย โอ้มาหอดนี่จังไดเนาะออกปองขาดมาได้จังไดถือทางเสยครับ โอ้ ครับพี่น้อง ที่จะได้ผมสิไปได้เนาะ ข้างหน้าเฮานี่ ตัวนี้เป็นแม่น้ำโขงเลยเนาะ
เวียงจันทน์
อ่าบ่มันนี่ไหมแม่น้ำมันยังอม หำ
แม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงครับพี่น้องผมสิลอยความไปได้บ่เนาะเนาะ อ๋อโธ่พี่น้อง โอ้เวียงจันทน์ครับผมเมืองหลวงเพิ่น สุดยอดเจริญแห้ง อ๋อครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่หนองคายครับผม หนองคายอำเภอหยังหำ ฮะ หนองคายอำเภอหยัง อำเภอหยังนี่
หนองคาย
อำเภอหยังแต่ตอบบ่ได้เพราะบ่ให้กลับบ้านนำโอ้สีเชียงใหม่โอ้ยอยากกลับบ้านแห้งเลยนี่ตอบได้
เออเอออำเภอ ศรีเชียงใหม่ ตอนนั้นหนังอยู่ โอ้มันคุณเนาะ
โอ้มาถ่ายพอน้ำได้ครับ
คุณเนาะ
ครับ ไอ้ที่จะได้พอสิพอสิถ่ายไหน พอสิตังโอ้พอได้เอาขากล่องมานำเนาะเอาหันส่องไปพุ่นแหละหันหน้าไปพุ่นพอสิถ่าย เออเบิ่งเวียงจันทน์นี่ เวียงจันทน์เขางามตัว โอ้สุดยอดนะลุงเนาะ เอาลุงไทยเนี่ยลุง ลุงไทยเนี่ย ตัวนี้ไปหอดไปลุง ไอ้แม่น้ำโขงไปหอดไปครับ
อืม
แม่น้ำโขงไปหอดไปครับ
หมดแล้วน้ำโขงก็สุดที่ ประเทศเขมรหมดแล้ว
อู้ แสดงว่ามาจากทิเบตมาครับเนี่ย
<laughs>
แม่น้ำโขง ต้นกำเนิด
อายุให้โอ้ไม่ถอด
โอ้มาทานครับผมให้ลุงเราไทยครับผม
โอ้ไม่ถอด
มาจากทิเบต เดี๋ยวครับผมจะเป็นตอนนะลุงเนาะ
โอ้มันไม่ถอด โอ้ไม่ถอด
เอา มาตอนครับผมเบิ่ง
อืมไม่ได้
มันไม่มีแสงสี
ตำอีก
โอ้ เดี๋ยวพอสิร้อยถือกล้องให้พอสิร้อยกลมไป น้ำบ่ลึกหรอก
น้ำลึก
พอรอเด้อ
น้ำลึก
เอาไทยพอนะพอสิร้อยกลมไป
น้ำลึก
บ่ลึกหรอก โอ้พี่น้อง
นี่ตรงวิวตรงนี้เนี่ยมันในในนั่ง
เปิดไฟไว้บ่
โอ้
ข้างล่างเนี่ย
งูเหลือมคือสิหลายเนาะเออเป้เปิด ไอ้ตกเบ็ดได้บ่ลุงนี่ งวดหน้าสองหกนะครับลุงเราบอกล่ะ
ตกเวททาง
ตกเบ็ดได้บ่หำ
ทางวัดคุณอมเห็นคนตก
ฮะ ไฟงามครับ มาหับลูกชายกลับบ้านครับผมปล่อยสิปล่อยให้ครับรถไฟครับไอพี่ตั้งกะ จบชีวิตแท้ เขาสิหล่อไปขายทางไหนบุญ ป้าป้านี่ไล่ที่เราลงเนาะโอ้บรรยากาศครับผมถ่ายรูปลุงไว้ก่อนไปยืนอยู่ข้างลุงไปพอเก็บรูปไปให้ ไป
รูปในโทรศัพท์ก็มีอยู่
ตั้งอ้อมมายืนนี่เร็วข้างลุงเร็ว สิ ถ่ายรูปไปให้
รูปโทรศัพท์ก็มีอยู่
บ่มีอยู่แต่บ่เห็นโอมน้ำ ไปไปอยู่ข้างลุงพอสิถ่ายมือมาต้องกลับบ้านน้ำ ลุกขึ้น พอลูกนี้จากเลย เฮ้ยไป ไปบรรยากาศมันสวย บรรยากาศสวยงามมาก ด้านหลังเป็นเวียงจันทน์ อ่าหนึ่งสองเดี๋ยว
ดูไฟแม่น้ำโขงวืดงามตัว โอ้หมอเม็ดเอาแน่
เออไม่ดอกครับเอ้
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ยพากันย่านกล้อง กำลังเห็นงานแล้วโซ่มาพี่น้อง ลุงนักแต่ไหนสวยงามมาก เปรียบเทียบ ไอ้ความเจริญนะครับเนาะตอนนี้อยู่หนองคาย นี่ก็ครับแม่น้ำโขง เวียงจันทน์ครับผม โอ้เวียงจันทน์ บ้านพี่น้องเฮาทางลาวเจริญกว่า เพราะว่าเจริญกว่าเมืองหลวงกรุงเทพบ้านเฮาเลยครับเนี่ย โอ้สุดยอดแฮง เบิ่งละ กำลังพัฒนาเลยเต็มปุ๊บไปตะมวนครับ ไฟกำลังสิขึ้นครับผมบางตึกกำลังเปิดไอ้ทัมเมอร์ทัมเมอร์ เปิดทัมเมอร์ขึ้น อ่า พี่โอม พี่ออมแม่ ลุงผาเสือแดงพี่ตั้งเสือดำ ตอนอยู่ หนองคายครับผม เวียงจันทน์ครับผมโอ้สุดยอดเจริญแน่ ไปย่างไปตั้งอ้อม นี่แหละครับผม วัดบุญวัดวัดวาสนาบ่ได้นะครับเนาะ มาเจอโอ้ เวียงจันทน์นะเพิ่นเจริญแห้งครับพี่น้องเอ้ย ความเจริญแบบสิบ่เอาเอาเปรียบพี่น้องมันก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ
ไปยัง
อืม สีเชียงใหม่
ได้มาเนี่ย
เอาพอเป็นหยังเก็บวิดีโอไว้ก็ได้ลุงเอา
ไปเยอะไป
เอาถ่ายเดียวบ่ สวยงามมาก ภาพนี้จะสวย
เออเดี๋ยวไปแบ่งกัน
ไม่เห็นสวยงามมาก สีเชียงใหม่ เดี๋ยวปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน จะสวยงามมาก เอ้าสวยงามมาก ไป ขี่จักรยานไปบ้านน้ำเนี่ย ไปวิดีโอสแคปไป เอาครับผมพาไม่ออกมาครับ ลูกชายครับผม อยู่เวียงจันทน์นะครับเนาะโอ้อยู่ไอ้หนองคายครับผม <coughs> น้องโอมกับพี่ตั้งครับผม เงาสันเบิ่งบ้านครับผม เครื่องเสียงโอ้ดังมวลครับเลย เวียงจันทน์ครับผู้สาวคือสีงามครับเนาะ สุขที่สุดสีเชียงใหม่
ข้างหน้าจะเป็นศูนย์กิโลที่ศูนย์
เชียงคานบ่
ออกไป ท้ายข้างหน้า
เอานี่แหละ
เรียงใจ
กิโลศูนย์นับจากตรงนี้ไปบ่ ร้อยขวมทะเลเลย โอ้ครับผมพญานาคครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมมาตรฐาน สุดยอดสวยงามมาก กรุงเทพ เชียงคาน หนึ่งสี่สอง อำเภอสังคม แหลม เอาละพี่น้องบ้านน้องก็ได้มาถึงสุดเขตนะครับเนาะกิโลศูนย์ อยู่ไอ้หนองคายครับผม อำเภอศรีเชียงใหม่เนาะครับเนาะ อืม ฝั่งตรงข้ามก็เป็น อ่าเวียงจันทน์นะครับเนาะเวียงจันทน์สวยงามมากครับ พี่โอมนี่ยานกองแห้งครับผมพี่โอมยานกองแห้ง อืม ไปพากันไป มาพอเสียงครับไปเบิกพญานาค ว่าได้ผมเงินพ่อนี้ที่จากเลยมือเงินกุญแจอยู่กับพ่อเลยไป ไปไปไปเราไปเบิ่งซื้อ
ไปให้เตือนตลอด
อืม อ๋อพญานาคบ่นาคราชว่าซั่นนะ กินเลย อ่าตอนนี้กำลังเก็บฟรีนะครับเนาะ ถ่ายอยู่เวียงเวียงจันทน์ครับผมฝั่งตรงข้ามไฟเขาครับผม แล้วก็เป็นพญานาคครับผม อืมรูปปั้น อยู่หนองคายครับอืมแรม โอ้อุดรฝนดีแห้งครับผม ท่วม มืดตึ๊บเลย แนมเบินทางแล้วเนี่ยครับผมพี่น้องเอ้ยขากลับนะ ยังก็ไฟเขียวห้าวิไฟแดงห้าชาติบ่